ล่าสุดนะครับแมนยูมีข่าวกับกองหน้าถึง สี่ คนด้วยกัน เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันว่า สี่ คนนี้มีใครบ้างนะครับ แล้วคนไหนน่าเอามาใช้งานบ้าง คนแรกนะครับ timo werner ต้องบอกเลยว่านี่คือรายชื่อเต็งหนึ่งที่แมนยูจะคว้าตัวมาร่วมทัพมกรานี้เลยสำหรับแวร์เนอร์นะครับเคยอยู่พรีเมียร์ลีกมาก่อนกับเชลซีเราต้องบอกเลยว่าเอาตัวเองไม่รอดนะครับทำผลงานได้ไม่ดีเลยจนสุดท้ายย้ายกลับไปที่ไลป์ซิกและปัจจุบันฟอร์มก็ไม่ได้ร้อนแรงอะไรเลยนะครับฤดูกาลนี้ยิงไปเพียง สอง ประตูเท่านั้นเองแต่ผมคิดว่า timo werner ก็ยังไม่เหมาะกับแมนยูตอนนี้นะฮะคนที่สองนะครับ eric maxim choupo-moting นะครับสำหรับคนนี้ต้องบอกเลยว่าอายุปาเข้าไป สามสิบสี่ ปีแล้วสำหรับผมคิดว่าชูโปโมติงค่อนข้างไม่ตอบโจทย์กับแมนยูนะครับเพราะพี่แกเนี่ยเป็นสายรอยิงนะครับไม่ใช่สายแต่งเองชงเอง แล้วโอ้โหสภาพปีกแมนยูณตอนนี้นะครับไม่ค่อยจ่ายเลยนะครับเล่นกันเอง ถ้าพี่แกมาเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่เป็นสากกระเบือเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วชูโปโมติงผมว่ายังไม่เหมาะเท่าไหร่อายุเยอะไปแล้วก็สไตล์การเล่นเนี่ยไม่เหมาะกับแมนยูคนที่สามนะครับ thomus muller โอ้โหคนนี้ต้องบอกเลยว่ามีข่าวกับแมนยูแทบทุกปีเลย จนตอนนี้นะครับมีข่าวอีกแล้วแล้วพี่แกก็ปาเข้าไป สามสิบสี่ ปีแล้วสำหรับ thomus muller นะครับอ่ะข้อดีของ thomus muller นั่นก็คือพี่แกเล่นได้หลากหลายตำแหน่งมันจะเป็นหน้าเป้าหน้าต่ำหน้าซ้ายหน้าขวา พี่แกเล่นได้หมดเลยนะครับแต่ปัญหาก็คือเรื่องของอายุสภาพอาจจะไม่ฟิตเท่าไหร่นะครับและฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าพี่แกก็ไม่ค่อยได้ลงเล่นกับบาเยิร์นมิวนิกเพราะฉะนั้นผมคิดว่า thomus muller กับแมนยูก็ยังไม่เหมาะกันเท่าไหร่นะครับถ้าย้อนไปสักสิบปีที่แล้วเฮ้ยผมว่าโอเคเลยแต่ปัจจุบันตอนนี้พี่แกอายุเยอะแล้วนะครับไม่เหมาะเลยคนสุดท้ายเออคนนี้เรียกว่าอายุน้อยลงมาหน่อย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับสำหรับเชรู guirassy นะครับกองหน้าฟอร์มร้อนแรงจากสตุตการ์ดนะครับที่ตอนนี้พี่แกกระหน่ำไปแล้ว สิบเก้า ประตูจากการเล่น สิบหก นัดนะครับต้องบอกเลยว่าเออรายนี้เนี่ยค่อนข้างดูดีมีทรงแต่สุดท้ายแล้วพี่แกเล่นในบุนเดสลีกาลีกนะครับถ้ามาพรีเมียร์ลีกเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องปรับตัวกันแน่นอน guirassy เนี่ยฟอร์มเพิ่งร้อนแรงฤดูกาลนี้เองนะครับเพราะฉะนั้นมาแมนยูเนี่ยก็ยังไม่การันตีว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับสรุปเลยก็คือนะครับสี่คนนี้ choice ที่ผมว่าน่าโดนสุดนั่นก็เป็น guirassy นั่นแหละครับดูดีมีทรงสุดแต่สุดท้ายแล้วตามรายงานเนี่ยคาดการณ์ว่าตลาดนี้มันคือการยืมตัวอาจจะยืมมูลเลอร์มาก็ได้นะครับใช้จนจบฤดูกาลก็คืนไปหรืออาจจะยืมโมติงมาก็ได้ใช้จบฤดูกาลแล้วก็คืนไปเออก็เป็นไปได้นะครับหรือยืมแกรซี่มาก็ได้อะไรอย่างนี้เออหรือเบนเนอร์ก็ได้ผมว่าถ้าเป็นการยืมตัวเนี่ยสี่ตัวเนี่ยอ่ะได้หมดแหละแต่อย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วอาจจะยังไม่ตอบโจทย์แมนยูสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันแต่ส่วนตัวผมนะครับคิดว่ากองหน้าที่แมนยูควรคว้าตัวมาช่วงมกรานี้โอลิวัสกินเนี่ยของเอสตันวิลล่าเนี่ยนะครับอยากให้แมนยูลองมองดีลนี้บ้างนะครับเพราะว่าเอามาเนี่ยแทบไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยและมีครบทุกอย่างนะครับความเร็วความคมความคล่องตัวนะครับชงเองกินเองได้หมดสำหรับโอลิวัสกินนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่แมนยูอยากให้ลองดูนะครับแต่สุดท้ายแล้วคงไม่ดูหรอกครับนี่ฮะสี่ตัวที่พูดมาเมื่อกี้แหละคิดว่าสักตัวแหละคงเข้ามาอ่ะก็ต้องรอดูกันนะครับสุดท้ายแล้วแมนยูจะคว้าไข่มาร่วมทีมตลาดมกราคมนี้นะฮะ